สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สาวน้อยเพจบันแพง เอฟ ซี น้องหญิงครับ พบกับบ่าวโทนครับ ช่างแอร์เข้ามานะครับ นะวันนี้ช่างแอร์เข้ามานะครับ หลังจากที่เมื่อวานติดตั้งไปแล้วนะครับ มีคอมเมนต์ คำติติงเข้ามานะครับ ช่างเพิ่นก็เลยเข้ามาแก้งานให้นะครับมื้อนี้ รวดเร็วทันใจครับ บ่ให้ขามบ่ให้รอหลายมื้อนะครับมื้อนี้มีเวลาเพิ่นก็เลยเข้ามาแก้ไขส่วนที่ผิดพลาดนะครับ ส่วนที่ บ่ถูกต้อง กับหลายๆ ไอ้คอมเมนต์นะครับ หรือว่าประสบการณ์ของช่างแอร์แต่ละคนนะครับได้แนะนำเข้ามานะครับว่า เป็นจั่งใดจั่งใดจั่งใดนะครับเฮ็ดแบบนี้ถูกต้องบ่เฮ็ดแบบนี้ได้บ่จั่งซี้นะครับ เพิ่นก็เลยเข้ามาแก้ไขปรับปรุงให้นะครับ คือ บ่ต้องมีคำแก้ตัวใดๆนะครับ นี่คือช่างที่พร้อมที่จะ พัฒนาตัวเองนะครับ พร้อมที่จะปรับปรุงแก้ไขนะครับ เพิ่นก็สิเฮ็ดให้เรารวดเร็วทันใจแบบนี้แหละครับ อันใดที่ บ่ถูกต้องหรือว่าเรา บ่มักจั่งซี้นะครับ เพิ่นก็สิเฮ็ดให้ตามที่เราต้องการเนาะ ไปเบิ่งครับพี่น้องว่าเพิ่นแก้ไขอิหยังแบบใดจั่งใดนะครับ เดี๋ยวสิพาไปชมครับ
แก้ไข
ซื้อหยังมากิน
หลายอย่าง
หลายอย่าง
เป็นไงครับวันนี้
นี่ครับ
ย้ายใหม่เหรอ
ย้ายนะครับ ย้ายมาไว้ข้างล่างนะครับ นี่คือจุดที่สิไว้นะครับ ตอนแรก ท่อ ท่อมันบ่ฮ้อนนะครับมื้อนี้เพิ่นก็เลยเอาท่อมาต่อ ต่อมาแล้วก็
ผมที่มันไปดูแล้วบอก
จะเอามาไว้ตรงนี้นะครับนี่
บนหลังคากันเพียบ
นี่ครับ
ไอ้ผมมันขี้เกียจอธิบาย
นี่ครับเนี่ย
กับไอ้
เอามาไว้ตรงนี้นะครับ ย้ายลงมาแล้วครับ อ่า นี่คือ ตามที่มี ช่างแอร์นะครับสองสามคนเพิ่นทักมาหาบ่าวโทนเพิ่นโทรมาหาบ่าวโทนก็คือว่า ความ ความหมายก็คือคอยล์ร้อนนะครับ ไม่อยากให้อยู่ สูงกว่าตัวแอร์ หรือว่าบ่อยากให้อยู่ เหนือแอร์นะครับ เหนือคอยล์เย็นเนาะมันจะเฮ็ดให้ มีน้ำอิหยังไหลย้อนประมาณนั้นนะครับเฮ็ดให้คอม คอยล์แอร์คอยล์เย็นของแอร์น่ะ เครื่องแอร์พังใน ในระยะเวลาสั้นลงนะครับ หรือว่า ระยะเวลาการใช้งานของแอร์ก็จะสั้นลงนะครับ หรือว่าพังเร็วขึ้นประมาณนั้นนะครับ ช่างมันก็เลยมา มา มาแก้ไขให้นะครับ เอาไว้ระดับต่ำกว่านะครับ แล้วก็หาหม่องไว้คือ ถ้าต่อท่อน่ะ จะมีหม่องไว้อยู่สองหม่องคือข้าง ข้างห้องน้ำนะครับ กับด้านหลังห้องน้ำนะครับ เป่าออกมา แต่ด้านหลังนี่ก็จะ ไว้ได้คือก็จะถูกแดดถูกฝนแน่เนาะพี่น้องเนาะ เหมือนตัวนี้นี่ครับ ตัวนี้น่าจะได้เฮ็ด ไอ้ยกขึ้นอีกนะครับ ยกขึ้นอีกแล้วก็ เฮ็ดตัวขอบนะครับ หลังคาขอบไว้นะครับนี่ ของของตุ๊กตานะครับ ตัวนั้นก็สิเอาไว้ใต้ชายหลังคานะครับข้างห้องน้ำเป่ามาทางนี้นะครับ นะ นี่คือ ส่วนที่จะปรับปรุงแก้ไขนะครับสำหรับ คอยห่อนของแอร์นะครับ หรือว่าพัดลมแอร์เนี่ยแหละที่เฮาหูจักกันนะครับ นี่ เป็นประสบการณ์นะครับ คือหลายๆเรื่องคือบ่าวโทนกับบ่ฮู้หรอกครับ ว่า มันสิมีปัญหาอีหยังบ่มันสิเกิด ผลกระทบอีหยังบ่ถ้าเกิดว่าเฮ็ดจั่งซั้นจั่งซี้นะครับก็ ช่างเพิ่นก็ บ่ฮู้บางบางทีเพิ่นก็บ่ฮู้นะครับ เพิ่นก็แบบว่าเห็นเขาเอาไว้จั่งซี้ ก็เอาไว้จั่งซี้นะครับ ก็เลยมีคอมเมนต์ บ่ว่าสิเป็นคอมเมนต์ในทาง คลิปวิดีโอ หรือว่าคอมเมนต์ทางเพจของเพิ่นนะครับ เพจ ร้านแอร์ของเพิ่นนะครับ คอมเมนต์เข้าไปแนะนำหรือว่าติติงของเพิ่นเพิ่นก็ได้กลับมาปรับปรุงแก้ไขให้เฮานะครับ อ่ะ
ผมก็จะห้องน้ำโน้นที่นู่น
ครับ ตอนนี้ก็ทยอยอ่านข้อความนะพี่น้องผู้ใดที่ บ่าวโทนยังบ่ทันได้อ่านบ่ทันได้ตอบก็เดี๋ยวเขาไปอ่านเขาไปตอบนะครับ บ่ต้อง ตกใจนะครับ คือถ้าอ่านแล้วต้องเก็บข้อมูลทันทีนะครับกระสันข้อความมันจะเด้งลงข้างล่างหายไปเลยนะครับ แล้วมันจะเป็นข้อมูลตกหล่นแล้วมันจะบ่ได้ส่งนะครับ
สวัสดีครับ ไม่ง่ายไม่ง่ายแอร์ให้ได้เหรอ
ยาง
ใหญ่คว่ำลงจากหลังคาบ่
ร้อนนะครับผมเนาะ แม่นครับ
แม่น
ถามว่า เอฟ ซี ว่ามันอยู่เอออยู่ว่ามันจะสั่นสะเทือนอย่างนั้นอย่างนี้เนาะ ก็ตาม เอฟ ซี ครับผมจ้างเขา ตามใจ เอฟ ซี อยู่แล้ว
ทำได้ทุกอย่างครับ
ทำได้ทุกอย่างครับ น่ารักไหมครับช่าง อ่า
มีหยังอีกบ่
สี่โมงกว่าแล้วพี่น้องเอ้ยเบิ่งแดดอยู่พุ่น
แน่นอนครับผม
ฮะมีหยังสิบอกสร้างเพิ่นอีกบ่
เทิงหลังคาพุ่นครับ
อย่าง
อ่ะสำหรับผู้ใดนะครับที่สนใจเสื้อนะครับ มาเอามาถ่ายคลิปถ่ายคลิปเขาก็มาหลังเรื่องเสื้อคือเก่าครับ ใครที่สนใจเสื้อนะครับบ่ว่าจะเป็นเสื้อ ซีสีนะครับ เสื้อซีสีก็สิเหลือใส่ เอ็กซ์ แอล กับ สอง เอ็กซ์ แอล นะครับ สี แดง สีชมพู สีขาวนะครับ เอ็กซ์ แอล กับ สอง เอ็กซ์ แอล นะครับ ส่วนสีฟ้าคือหมดแล้วครับ ตอนนี้สีฟ้าหมดทุกไส้นะครับ แล้วก็เสื้อ รุ่นใหม่ที่เปิดจ้องมือนี้นะครับ เสื้อ บ้านหอบฝันนะครับ บ้านหอบฝันสิมีสีเดียวเด้อพี่น้อง อ่าสำหรับผู้ใดที่สนใจเสื้อบ้านหอบฝันนะครับ สิมีสีม่วง เข้มนะครับ ม่วง ม่วงเข้มม่วงออกไปโทนน้ำเงินแก่พุ่นละพี่น้อง สีขามสีหยังไปพุ่นละ สี มีสีเดียวนะครับ ส่วนอีกสามสีนะครับสีเป็น ลาย ไทย ลายขอพระราชทานนะครับ ซึ่งเป็นสี ม่วงอ่อนฟ้าอ่อนแล้วก็เหลืองอ่อนนะครับสิเป็นลายที่ เหมาะกับการใส่ ไอ้ไปร่วมงานใส่ไป ทำงานหรือว่าใส่ไปประชุมใส่ไป ไอ้ในโอกาสต่างๆนะครับ เป็นผ้าที่ สวยนะครับ เห็นตัวจริงแล้วสวยจริงๆครับ เสื้อ ลายขอพระราชทานนะครับ หลายๆคนก็เป็นห่วงคำว่าขอพระราชทานนี่ได้ไปขออีหลีบ่พุ่นนะ กะรายละเอียดเขาเบิ่งใน Google นะครับคำว่าลายขอพระราชทานเป็นมามีที่มาที่ไปยังไงนะครับ กะสิได้เข้าใจนะครับ เพราะว่ามันเป็นลาย ที่เป็นลายไทยแหละครับ พี่น้องลายไทยลายที่มัด มีมัดหมี่มานะครับ ได้เป็นลายเหมือนรูปตะขอนะครับ กะ สิได้นำมาเป็นเสื้อ ให้พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ได้จับจองนะครับ ตอนนี้ประมาณห้าร้อยข้อความครับกำลังตอบได้ร้อยข้อความนะครับ ตอนนี้ อีกสี่ร้อยก็ทยอยไปเรื่อยๆครับพี่น้องก็ใจเย็นๆนะครับ ตอบทุกคนครับ ตอบทุกคนนะครับ เดี๋ยวสิทยอยตอบใส่เวลาประมาณสามมื้อนะครับ แล้วก็ได้ทุกคนครับ เสื้อบ่มีจำกัดนะครับ คือสั่งมาเท่าใดเฮาเฮ็ดส่ำนั้นครับ ตอนนี้เฮาได้สั่งทางร้านเพิ่นหยิบรอแล้วนะครับ บางส่วน ถ้าเกิดว่าบ่พอสั่งเพิ่มครับ ได้แน่นอนครับพี่น้อง อ่าขอบคุณทุกกำลังใจครับ ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับ ฝากเบิ่งโฆษณาครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้แหละพี่น้อง เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ